โดยเมื่อชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ได้นั่งล้อมวง ซึ่งกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินและกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ได้เชิญชวนทุกท่านแนะนำตัว พร้อมทั้งได้พูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่ตนเองรู้สึกขอบคุณ จากนั้นกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน ก่อนที่จะได้เชิญคุณอีวา ตัวแทนชาวท้องถิ่น ออกมาแบ่งปันธรรมะเกี่ยวกับเรื่องราวความทุกข์ในมุมมองของพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นธรรมทาน และให้ชาวท้องถิ่นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของตน รวมถึงการฝึกสมาธิให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สำหรับวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย จำนวนกว่า 50 ท่าน โดยทุกท่านได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ